สวัสดีครับวันนี้เราก็มา เจออาหาร ชาววังต่างประเทศอีกแล้วนะฮะเป็นอาหารค่อนข้าง ชื่นชอบสำหรับเด็กๆนะฮะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ขายได้ดิบดีแต่ว่าเราใช้สไตล์คนไทยเข้ามาก็เลยทำให้ อาหารมันค่อนข้างดูมีรสชาติมากขึ้นนะฮะ ง่ายๆก็คือผัดมักกะโรนีนะครับ ข้างในส่วนประกอบก็จะมี หลักๆก็มีซีฟู้ดนะฮะแล้วก็มีไก่มีหมูผมจะเน้นย้ำเนื้อเป็นลักษณะรวมมิตรนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือ มันจะได้ครบทุกรสแล้วก็มีเจ้า เบคอนแล้วก็ <coughs> ไส้กรอกมาเป็นตัวเมนหลักอยู่แล้วนะปกติของอาหารสไตล์อเมริกันนะฮะเดี๋ยวลองมาชิมดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไงติดตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นตัว test นะฮะเดี๋ยว duration 1 นาทีก่อนล่วงหน้าก็ชามใหญ่ๆนี้นะถ้าขายอยู่ ในลักษณะของพื้นที่ร้านอาหารทั่วไปในต่างประเทศก็ ถ้าเป็นร้านสไตล์ฝรั่งก็จะอยู่ที่20กว่าเหรียญนะฮะแต่สไตล์คนไทยก็ อยู่ที่ประมาณ18เหรียญนะเพราะเนื่องจากว่าเป็นซีฟู้ดด้วยเดี๋ยว duration ของเราก็อยู่ที่ประมาณ ผมจะใช้เวลา7นาทีนะฮะ บอกแล้วมันจะมี7ถึง15เพราะนั้นคือแล้วแต่ว่ามีอะไรมั่งแต่ว่าชามขนาดนี้ ผมใช้เวลา7นาทีเนาะ เตรียมอุปกรณ์สักเล็กน้อยเตรียมอุปกรณ์วันนี้ ผมต้องใช้ส้อมนะส้อม ก็ 10 second to go นะครับ เตรียมพร้อม 3 2 1ไปครับ โอ้โห เนี่ยมันน่ากิน จริงๆแล้วเมื่อกี้มันต้องคนก่อนนะแต่ว่าไม่ได้คน สุดยอดนะ รสชาติไม่ต้องห่วงแซ่บมาก แต่ว่าสไตล์คนไทยจะมีอยู่อย่างนึงคือใส่พริกฮะ อันนี้สุกใส่พริกเข้าไปด้วย มีการใส่พริกป่น1 นาทีไปแล้วนะ เหมือนเคยนะฮะ เหมือนเริ่มจะมีการสร้างเขื่อนแล้วนะ อร่อยมาก มักกะโรนีก็เป็นมีสองแบบนะ แบบที่เป็นเกลียวกับแบบที่เป็นท่อหลอดนะเราก็ใช้ตัดมาเป็นซอยเล็กๆ กรณีที่เป็นท่อหลอดก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า มีทำให้รสชาติเข้าไปอยู่ในท่อได้ ความอร่อยความแซ่บก็มีมากขึ้นนะ2 นาที 20ฮะ ผมมีเวลาอีก5ได้หรือไม่ได้ครับคิดกัน เกิดเริ่มมาตรงนี้นะต้อง ทุ้งหน่อย เพราะปัจจุบันคนไทย มีร้านอาหารมากขึ้น เพราะว่าคนไทยปัจจุบัน เอาอาหารทุกชาติมาดัดแปลงในรสชาติคนไทย เพิ่มความเป็นไทยเข้าไป เพราะฉะนั้น นี้3 นาที 40ฮะ อุปสรรคมาเนี่ย แต่ว่าสำคัญ พอเราทำอะไรต้องทำให้เสร็จ แปลกจริงนะ อาหารมัน รวมๆกับ30มื้อเนี่ย แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ มีอะไรมาให้ทดลองใหม่ๆอยู่เรื่อยครับ จะมีบ้างเล็กน้อย5 นาทีนะ อุปสรรคสำคัญก็คือไก่ชิ้นเท่าฝาบ้านนะ1 นาทีเล็บนะ ครับ อยู่ที่6 นาที 11 วินาทีนะครับ วันนี้สำเร็จครับทำได้ โอ้อิ่มเหมือนกันนะ ดูแลตัวเองนะครับสำคัญที่สุดเพื่อนฝูงคนรอบข้างแบ่งปันนะมีอาหารอะไรที่เราพอจะแบ่งปันคนข้างๆได้ก็แบ่งปันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรายหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ